สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ ช่องของเราเป็นช่องการพยากรณ์ตามหลักของโหราศาสตร์ไทยค่ะ และก็จะเน้นการดูที่ลัคนาเป็นหลักนะคะ และในคลิปวิดีโอนี้ค่ะ เราจะมาพยากรณ์ดวงชะตารายปักษ์ค่ะ ซึ่งเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นับตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หกเจ็ด นะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้เพื่อให้เข้ากับชีวิตของแต่ละบุคคลได้เลยนะคะ และคำพยากรณ์ในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้จะเป็นอย่างไร เชิญรับชมรับฟังได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์คะ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนเป็นดาวประจำตัวค่ะ ก่อนหน้านี้ดาวพระพุธเคยโคจรสถิตร่วมกันกับดาวคู่อริคู่ศัตรู อย่างดาวพระอังคารและดาวพระราหูนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้ดาวพระพุธได้ทำการโคจรแยกออกจากดาวคู่อริคู่ศัตรูแล้ว จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์มีความโล่งโปร่งใจในหลายๆเรื่องค่ะ ดาวพระพุธได้โคจรออกจากดาวคู่ศัตรูเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะแต่ในความโล่งในความโปร่งใจของชาวลัคนาราศีกันย์ มันก็ยังไม่ได้โล่งแบบเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะดาวพระพุธก็ได้โคจรแยกออกมาก็จริง แต่ได้มาอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาค่ะ ซึ่งในเรือนมรณะก็จะถือว่าเป็นเรือนเสีย เป็นเรือนที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสีย การทะเลาะเบาะแว้งปัญหา เรื่องราวเก่าๆ หรือแม้แต่เรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงซึ่งชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านก็อาจจะยังไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงไม่ได้อยากโยกย้าย แต่ต้องเจอกับสภาวะที่มันบีบบังคับทำให้คุณต้องเปลี่ยนแปลงก็เป็นไปได้เช่นกันค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนมรณะของดวงชะตาแบบนี้นะคะ จะเป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์จะต้องพึงระมัดระวังในเรื่องของคำพูดคำจาและดูแลในเรื่องของการวางเนื้อวางตัวของตัวคุณให้ดีค่ะ เพราะอาจจะยังมีช่วงที่คุณสื่อสารกับผู้คนได้ลำบากติดติดขัดขัดสื่อสารไปแล้วผู้ที่รับสารนั้นฟังไม่เข้าใจ ตีความหมายของคุณไม่เข้าใจก็กลับเป็นก็กลับกลายเป็นว่าเขาก็ไปประพฤติปฏิบัติในแบบที่เขาเข้าใจแล้วมันทำให้ผลลัพธ์ของการสื่อสารนั้นมันไม่สมบูรณ์ค่ะ รวมไปถึงอารมณ์ของชาวลัคนาราศีกันย์เองที่มีเกณฑ์อารมณ์แปรปรวน เดี๋ยวดี เดี๋ยวร้ายขึ้นขึ้นลงลง นะคะ บางคนควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ก็ทำให้ทะเลาะเบาะแว้งกับคนรอบข้าง จนอาจจะเกิดเป็นคดีความหรือว่าบาดหมางใจกันไปเลย แต่ถ้าชาวลัคนาราศีกันย์ท่านใดควบคุมอารมณ์ตัวเองได้นะคะ สมัยก็มองว่าคุณจะสามารถเอาตัวรอดในช่วงที่ดาวประจำตัวสถิตอยู่ในเรือนมรณะได้อย่างดีแน่นอนค่ะ เรามาพิจารณากันในด้านแรกนะคะ นั่นก็คือด้านการงานค่ะ ในด้านการงานชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณมีไอเดียมีความคิดใหม่ๆนะคะ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ตัวคุณมีความมั่นใจในการทำงานมากขึ้นด้วย แม้ว่าชาวลัคนาราศีกันย์เนี่ยจะไม่ได้ถึงขั้นว่าคุณจะคาดการณ์สถานการณ์ทางการงานได้ดีก็ตาม แต่คุณมีความมั่นใจ แล้วมันทำให้คุณมีพลังงาน มีความเต็มที่กับการทำงานค่ะ มีความสุขกับการทำงานค่ะหลายๆคนนะที่เป็นชาวลัคนาราศีกันย์ระยะนี้มักจะได้รับคำชม มักจะเป็นที่ยอมรับของคนหมู่มาก ไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานต่างก็ให้การยอมรับ หรือแม้แต่กระทั่งลูกค้าก็ชื่นชอบในผลงานของคุณ นะคะ แต่ข้อเสียของชาวลัคนาราศีกันย์ที่อาจจะเกิดขึ้นเลยนั่นก็คือ อาจจะเป็นช่วงที่คุณยังไม่ได้รับการ support จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี บางทีมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีความเอ็นเอียง มีความไม่ยุติธรรม หรือมีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่เขายังมองไม่เห็นศักยภาพ มองไม่เห็นความสามารถของคุณ ทำให้เขาเมินคุณไป ลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะ ชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆคนหลายๆท่านก็ต้องรู้จักปล่อยวางนะหากคุณไม่ได้รับความ support จากคนบางคน คุณก็ต้องพยายามทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเอง เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีกันย์ไม่ควรคาดหวังกับผู้คน ไม่ว่าผู้คนเหล่านั้นจะอยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณ หรือผู้คนเหล่านั้นจะเป็นหัวหน้างาน เป็นคนที่มีวุฒิภาวะมากกว่าคุณ หรือเป็นผู้บังคับบัญชาการคุณก็ตาม อย่าเพิ่งคาดหวังกับใคร อย่าเพิ่งคาดหวังว่าหัวหน้างานจะให้โอกาส อย่าเพิ่งคาดหวังว่าลูกน้องจะต้องเกื้อกูล คุณทำทุกอย่างด้วยตัวคุณเองไปก่อนนะคะ ใช้งานอะไรลูกน้องก็คอยตามงานติดตามงานเผื่อการผิดพลาดไปด้วย และบางทีนะคะ สมัยก็ต้องขอบอกไว้เลยว่า ลูกน้องบริวารหรือแม้แต่กระทั่งเพื่อนร่วมงานบางคนเขาก็ไม่ได้จริงใจกับเรานะ เขามาทำงานเขาก็อยากจะได้เงินเขาก็อยากจะได้ผลประโยชน์ บางทีเขาเข้ามาข้องแวะข้องเกี่ยวกับตัวคุณเพียงแค่หวังผลประโยชน์บางอย่างก็เป็นไปได้นะคะ เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีกันย์ระยะนี้เนี่ย จะมีบางมุมที่คุณรู้สึกโดดเดี่ยวนะคะ จะมีบางมุมที่คุณรู้สึกว่า เอ๊ะ ฉันต้องสู้ด้วยตัวเอง นี่ฉัน ต้องทำด้วยตัวเองอีกแล้วเหรอ ลำพังอีกแล้วเหรอ คนเดียวอีกแล้วเหรอ ประมาณนี้นะคะ บางทีค่อนข้างเหนื่อยนะ สมัยเองก็เข้าใจ แต่ว่าเราก็จะต้องพยายามทำหน้าที่ของเราค่ะ อยู่กับตัวเรา แล้วก็รับผิดชอบในส่วนของเรา อย่าเพิ่งไปข้องแวะข้องเกี่ยวกับใคร หลายๆคนไม่ได้จริงใจ อย่างที่สมัยได้บอกไปนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะต้องช่วยเหลือหรือว่าให้ความจริงใจกับคุณนะ แต่ข่าวดีของชาวลัคนาราศีกันย์คือคุณมี passion ในการทำงานที่ดีมากๆนะคะ แม้บางทีจะมีความเบื่อหน่ายในเรื่องของการทำงาน หรือบางที จะมีปัญหาเกี่ยวกับการทำงานเข้ามา แต่แต่ด้วยความที่ที่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่คิดบวกหรือว่ามองโลกตามความเป็นจริง ไม่ได้มองโลกไปในแง่ลบจนเกินไป ทำให้คุณมีพลังงานดีๆในการผลักดันตัวเองอยู่เหมือนกัน ชาวลัคนาราศีกันคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณถูกไหว้วานเยอะหน่อย มีคนโยนงานมาให้คุณเยอะหน่อย คนนั้นก็เรียกหา คนนี้ก็เรียกใช้ แล้วก็ในบางช่วงบางตอนนะคะ ชาวลัคนาราศีกันรู้สึกว่า นอกจากงานคุณที่คุณจะต้องดูและรับผิดชอบแล้ว คุณอาจจะต้องแบ่งเวลาส่วนหนึ่งเพื่อที่จะไปดูไปแก้ไขงานของคนอื่นอีก มันทำให้คุณมีความยุ่งเกี่ยวกับด้านการงานมากๆเลย แต่ถ้าเรามองในแง่บวกเลยเนี่ยนะคะ ก็อยากจะให้คุณคิดว่ามันดีกว่าที่เราไม่มีงานทำ มันก็ดีกว่าการที่เราตกงานนะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็อยากจะให้นึกถึงในแง่บวกด้วยนะ ชาวลัคนาราศีกันหลายๆคนหลายๆท่านที่ทำธุรกิจหรือทำการค้าการขายนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์ติดขัดหรือมีความฝืดเคืองในแง่มุมของธุรกิจอยู่บ้าง มันอาจจะเป็นวัฏจักรหรือเป็นรอบของการดำเนินธุรกิจก็ได้ คุณควรที่จะหาอะไรทำเสริมทำเพิ่มนะคะ อย่าปล่อยเวลาปล่อยไปแบบนั้น มันจะทำให้เกิดความเครียด พออะไรที่มันไม่ดีแล้วคุณจะกังวล คุณจะคิดมาก แล้วมันจะมีความเครียด หาสิ่งใหม่ๆทำ กระตุ้นตัวเอง กระตือรือร้น กระปรี้กระเป๋านะคะ มองหาสิ่งใหม่ๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ แบบนี้จะดีกว่า จะส่งผลต่อดวงชะตาของคุณ ดีมากกว่า ดีมากกว่าการอยู่เฉยๆ โดยที่ไม่ทำอะไรเลยนะคะ ในแง่มุมของการเงินการทองค่ะ อาจจะยังมีการใช้จ่ายเงินเยอะ ชาวกันหมดเงินไปกับการช้อปปิ้งการซื้อของเยอะ ใช้จ่ายเงินแบบของสวยๆงามๆ ของที่เกี่ยวข้องกับเครื่องใช้ในบ้าน อาหารการกินนะคะ ใช้เงินไปกับคนใกล้ตัว และก็มีโอกาสที่จะถูกหยิบยืมด้วย หากมีใครมาขอหยิบยืมเงินคุณ คุณจะต้องเช็คเครดิตของเขาให้ดีนะ แล้วก็ไม่ได้หมายความว่าทุกคนที่คุณรู้จักเมื่อเขามาขอความช่วยเหลือ แล้วคุณจะต้องเอ่อปฏิเสธไม่ลงอ่ะ จะต้องยินดีช่วยเหลือเขา มันไม่ใช่นะคะ เราสามารถปฏิเสธได้นะ แต่เราก็ต้องให้เหตุผลที่น่าฟังแก่เขาไปด้วยนะคะ พูดอย่างไรเพื่อไม่ให้เป็นการแบบ ไม่ให้เป็นการทำลายน้ำใจกันนะคะ คนที่จะรักษาน้ำใจกันไว้ด้วย ก็นึกถึงใจเขาใจเราให้มากนะ ถ้าเกิดวันหนึ่งเราต้องเดือดร้อนล่ะนะ จะเป็นอย่างไร แต่ในช่วงนี้เนี่ยสมัยต้องขอบอกไว้เลยว่า คุณควรจะเก็บเงินสดไว้กับตัว พอคุณให้ไปแล้วมันอาจจะมีบางคนที่เขาไม่ทำตามคำพูด ไม่ทำตาม ไม่ทำตามนัด ไม่ทำตามสัญญา แล้วก็ทำให้การเงินของคุณมันสะดุดหรือติดขัด กลับกลายเป็นว่าการที่คุณยื่นมือไปช่วยเหลือคนอื่น มันเป็นเครื่องมือที่มาทำร้ายตัวคุณเองก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันมีเกณฑ์ใช้เงินไปกับสุขภาพด้วยนะคะ หลายๆคนป่วยไข้ไม่สบายเป็นหวัด อากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวฝนนะคะ หรือถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็อาจจะเป็นคนในครอบครัว พ่อแม่หรือบุตรหลานคู่รักคนรักของคุณค่ะ ในแง่มุมของสุขภาพค่ะ ชาวลัคนาราศีกันหลายๆคน มีอาการปวดเมื่อยตามร่างกายกระดูกข้อเข่า รวมไปถึงคอบ่าไหล่ออฟฟิศซินโดรม และหลายๆคน สุขภาพเนี่ยมันอาจจะถึงในในจุดที่คุณรู้สึกว่าคุณนอนไม่พอพักผ่อนน้อยอ่ะแล้วพอการนอนไม่พอพักผ่อนน้อยมันส่งผลหลายๆด้านนะสายตาสมองคิดอะไรไม่ค่อยออกตาพร่าตามัวนะคะรวมไปถึงรู้สึกเหนื่อยเพลียง่าย บางทีไม่ได้ใช้ลิฟต์แต่ต้องเดินขึ้นบันไดขึ้นไปจากชั้นหนึ่งไปชั้นสองก็รู้สึกเหนื่อยแล้วอะนะคะมันเกิดจากการนอนไม่พอแล้วก็เกิดจากอาหารการกินรวมไปถึงการออกกำลังกายของคุณด้วยที่ร่างกายมันไม่ค่อยได้ใช้งานแล้วพอคุณมาใช้เนี่ยมันทำให้เพลียง่ายลักษณะนี้ก็เกิดขึ้นได้นะคะคร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะชาวกันย์ท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆกล่าวคำพูดดีๆต่อตัวคุณเองหรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกให้เทพยดาฟ้าดินทั้งหลายได้รับรู้ว่าต่อแต่นี้เป็นต้นไปคุณจะขอน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรโยกย้ายมาเป็นแรงกระตุ้นมาเป็นแรงผลักดันตัวคุณให้คุณประสบพบเจอกับเรื่องราวของความสำเร็จและราบรื่นค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ